สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
พฤษภ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมจนถึง 14 มิถุนายนค่ะ
อือหือ
ทีมพฤษภค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ
โอ้้ย
น ปีใหม่
อืม
เดือนใหม่ ปีใหม่ของเมืองไทย ปีใหม่ของโหราศาสตร์ พูดง่ายๆว่าเดือนเนี้ยเดือนเมษายนเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันเยอะแยะมากมายดีๆเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่ะ คุณพฤกษ์แหมพิมพ์ก็จะบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วในเดือนนี้เนี่ยนะถึงแม้ว่าจะเป็นเดือนวินาศถึงแม้ว่าจะเป็นเดือนวินาศวินาศเรามองว่าวินาศไม่ดีแหมวินาศย่ำแย่วินาศอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆนานาคือมันแปลไปในเรื่องที่ลบๆกันละกันแต่สำหรับคุณพฤกษ์ของพิมพ์เนี่ยนะแหมของพิมพ์เลยคุณน้อย
ก็เห็นเขาดวงดีหน่อยไง
แหมที่ฉันก็เกาะแข้งเกาะขาเข้าไปนะคือเราจะบอกว่าตอนนี้จังหวะตอนนี้ดาวราหูเนี่ยออกจากตัวคุณแล้วพอดาวราหูออกไปปุ๊บคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้เคว้งคว้างเพราะว่าเคยอยู่ด้วยกันมานานแหมห้องพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยเราเคยมี
<laughs> ฉายเดี่ยวต้องฉายเดี่ยว
เราเคยมีพี่เลี้ยงอยู่ในห้องกันมาตลอดคือเรียกได้ว่าทำอะไรก็แล้วแต่พี่เลี้ยงก็จะให้คำปรึกษาให้คอยชี้แนะให้นู่นนี่นั่นพอวันหนึ่งพี่เลี้ยงจากไปหรือพี่เลี้ยงย้ายไปอยู่ห้องข้างๆนิดนึงก็มีความรู้สึกเหงาใจมีความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองแต่เราบอกเลยนะว่าในเดือนนี้เนี่ยนะพี่เลี้ยงออกไปเนี่ยนะเขามาทำให้คุณเนี่ยเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณเนี่ยได้พบความสว่างไสว
ฉันจะอยู่ได้ไหม เขาทิ้งของขวัญดีๆไว้ให้
ใช่มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าได้เปล่าเปลี่ยวใจอย่าได้เหงาใจเหงาเมื่อไหร่ก็โทรมาอ่ะนะ
นะคะ <laughs>
<laughs> นิดนึงมาเริ่มกันในวันที่1 เมษายนดาวประจำตัวของคุณย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการงานมีงานก็ทำไปไม่ต้องไปคิดมากนะตอนนี้คือกรรมะเลยดาวประจำตัวตนุกรรมะเลยเข้าไปอยู่ในเรือนการงานของคุณทำให้ตัวคุณมีความรู้สึกว่าอะไร1
ค่ะ อืม อืม
เมษาปุ๊บฉันก็รุกเป็นไฟฉันก็ร้อนเป็นไฟฉันก็นู่นนี่นั่นการงานมารุมมาตุ้มจากที่เมื่อก่อนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยการงานมันเงียบไปเนาะมันเยอะก็จริงอะแต่มันเยอะแปลกๆมันเยอะแบบเหมือนฉันทำไปวันๆเหมือนมันไม่ได้อะไรอะตอนเนี้ย1
อืม
เมษาปุ๊บคุณได้รับมอบหมายงานชิ้นใหม่คนที่อยู่ในพนักงานประจำอยู่ดีหัวหน้าก็เรียกเข้าไปอะเอาไปทำอีเก่ายังไม่เสร็จเลยอีใหม่มาแล้วเพราะอะไรเพราะดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริด้วยไง
อืม
อริก็คือความพยายามเข้ามาอยู่ในเรือนการงานทำให้คุณยิ่งต้องวิ่งเต้นในเรื่องงาน
นิ่งไม่ได้
อยู่เฉยไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีเวลาเหงาเศร้าใจแล้วต้องทำงานอย่างเดียวอ่ะนะมาต่อกัน
ค่ะ
ในวันที่4 เมษายน4 เมษายนดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศ ตอนนี้นะ พูดอะไรไปก็ดูเหมือนคนเขาจะรู้สึกว่าเหมือนเราเองอ่ะพูดอะไรไปก็จะติดขัดกับคนนู้นคนนี้รู้สึกพูดอะไรแล้วเขาไม่ฟังเลยคุณอ้อยทำยังไงดีตอนนี้ให้กำลังใจเขาหน่อยสิ
ตอนนี้ไม่เป็นไรถ้าพูดไม่ฟังไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆทำใจร่มๆสบายๆอยู่กับตัวเองก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าต้องไปโฟกัสเรื่องงาน
นี่ไงเราถึงบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะดาวพุธเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศการพูดในช่วงจังหวะ4 เมษาเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันพูดอะไรไป
พูดแล้วทำไมเขาไม่ค่อยได้ยินอธิบายแล้วทำไมเขาไม่เข้าใจตอนนี้พูดง่ายๆเขาแค่ได้ยินแต่เขาไม่ได้ฟังเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ฟังไม่เป็นไรอยู่กับตัวเองก่อนโฟกัสในสิ่งที่สำคัญกว่าก่อน
ค่ะอย่าพึ่งไปอะไรอย่าพึ่งไปบวกกับเขา
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
<laughs> อย่าพึ่งไปบวกอย่าพึ่งไปมีเรื่องอย่าพึ่งไปร้อนใจอย่าพึ่งไปกังวลใจตอนนี้นะเขาพูดอะไรไปแล้วเขาเฉยหรือเขารู้สึกว่าไม่ได้ตอบรับกับเราพูดแล้วแบบเหมือนเสียงขาดสายไปเลยก็ปล่อยไว้เราก็ปฏิบัติแล้วก็ทำอย่างเดียวไม่ต้องไปสนใจ
ไม่ต้องตะโกนไม่ต้องตะโกนฟังฉันหน่อยไม่ต้องตะโกน
ไม่ต้อง
เสียงจะแหบแห้งไปงั้นไม่ต้องพูดดีกว่า
ใช่ แล้วเพราะอะไรเราถึงไม่อยากให้คุณไปบวกกับใครไม่อยากให้คุณไปมีเรื่องกับใครเพราะว่าดาวพุธเนี่ยนะเขาเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจังหวะตอนนี้หลัง4 เมษาถ้าคุณมีเรื่องกับใครเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาเช่นรายจ่ายจ่ายอย่างเดียวถ้าคุณมีปัญหากับใครคุณก็จะจ่าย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 คราวนี้แล้วก็การเงินการทองจะเริ่มรู้สึกว่าจ่ายเยอะขึ้นมาทันทีแต่ถ้าคุณไม่มีเรื่องกับใครอันนี้เคล็ดลับเลยนะละมุนละม่อมอยู่ในสังคมนี้ได้เจอใครก็ยิ้มไว้แต่ในใจเราอาจจะขมขื่นนิดนึงอดทนนิดนึงไม่เป็นไร เราข่มใจไว้เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะคะ มาต่อกันในวันที่7 เมษาเลยค่ะ
ค่ะ
7 เมษาดาวอังคารย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการงานคือดาวอังคารเนี่ยนะเราต้องบอกว่าเป็นดาวขยันเป็นดาวขยันที่สัมพันธ์กับเรือนวินาศด้วยเข้ามาที่การงานจากต้นเดือนเนี่ยขยันมากเป็นพิเศษแล้วมาวันที่7 เมษาเนี่ยขยันมากกว่าเดิมอีก
คือต้นเดือนได้งานมาตอนวันที่7นี่คือต้องรีบเร่งแล้ว
เพราะอะไรเพราะว่า12จะหยุดแล้วไง
รีบทำงานแล้ว
<laughs> ตอนนี้คืองานมันต้องเสร็จแล้วไงเพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนงานไฟลุกแล้วไฟลนเลยเพราะฉะนั้นตัวคุณอย่าได้อึดอัดใจเยอะมีอะไรก็ทำทำไปก่อนแล้วไม่ต้องคิดเยอะคิดมากด้วยในเรื่องการงานนะเราบอกว่าเดี๋ยวทางสว่างมันก็จะเริ่มมาตอนนี้ไม่ได้มืดมนแต่งานมันเยอะเป็นพิเศษมันแน่นเป็นพิเศษโดยเฉพาะ
อือฮึ ดีแล้วล่ะจะได้ไม่ต้องมีเวลาไปถกเถียงอะไรกับใคร
นั่นไงโดยเฉพาะก่อนจะถึงวันหยุดยาวเนี่ยก็ทำให้คุณเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอาจจะต้องเอางานกลับไปทำที่บ้านหรือทำ OT ให้งานมันเสร็จเพราะว่า12 13 14 15ฉันจะหยุดอะไรประมาณนี้แล้วดาวอังคารเนี่ยนะเราจะบอกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนคู่อีกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเรื่องคู่อาจจะพักหรืออาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไรกับคู่เลยตอนนี้ทำงานก่อนวันที่7 เมษายนแล้วเดี๋ยววันหยุดยาวเราค่อยไปเที่ยวกันอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นกับเรื่องคู่ไม่ได้มีปัญหานะช่วงต้นเดือนมาเนี่ยแต่คุณพยายามอธิบายให้คู่เข้าใจนิดนึงว่างานเราเยอะมากนะคะ
Okay.
แล้วพอมาวันที่8 เมษา วันที่ทุกคนรอคอยเลยก็คือดาวพฤหัสเดินเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะแล้วเป็นเกษตร
อือฮึ
คุณรู้ไหมว่าลาภะคุณเป็นเกษตรสุภะคุณก็เป็นเกษตรสุภะกับลาภะคุณเป็นเกษตรแบบนี้เนี่ยอยู่ยาวไป1ปีแล้วไม่ไปไหนเลยทำให้ตัวคุณเองมีลาภผลดีๆตอนนี้ใครที่ขายของอยู่เนี่ยต้องเริ่มคิดแล้วนะว่าเราอ่ะจะทำอะไรให้ยอดขายมันเพิ่มพูนมันปังปังปังต้องพยายามคิดแผนการตลาดให้มากแล้วเพราะหลังจากดาวพฤหัสมาเป็นเกษตรแบบนี้8 เมษายนแบบนี้ทำให้ตัวคุณมีรายได้เข้ามาไม่ขาดสาย
สุภะก็คือแปลว่าสุขสำเร็จสมหวังสมบูรณ์แล้วลาภะก็คืออะไรก็คือเงินทอง
แล้วอยู่แบบนี้
โชคลาภเงินทองแล้วเวลาดาวพฤหัสเขาอยู่กับโชคลาภเงินทองเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าไปขยับขยายโชคลาภให้มันมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะช่วงระยะเวลานี้สำคัญมากในการที่
ใช่
save ตัวเองไว้ให้ดีอย่าหัวร้อนเรารู้ว่าตอนนี้มีงานแล้วมันก็จะนำพาซึ่งโชคลาภและเงินทองเข้ามาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องโฟกัสกับเรื่องนั้นดีๆค่ะ
ใช่ ใช่แล้วตอนนี้เนี่ยนะพิมพ์จะบอกนิดนึงว่าดาวพฤหัสเข้ามาเป็นลาภะแล้วเป็นเกษตรเนี่ยทำให้ตัวคุณต้องรู้นะว่าตอนนี้คุณโชคดีตอนนี้คุณมีความโชคดีคุณมีสิ่งดีๆเข้ามาเยอะมากคุณอย่าพยายามหลงระเริงในเวลานี้คุณต้องจัดสรรปันส่วนคุณต้องรู้จักผิดชอบชั่วดีคุณต้องแบ่งแยกให้ถูกให้ต้องให้ที่ควรด้วยแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำ
อือฮึ อือฮึ เราจะต้องไม่เสียใจเหมือนเดิมแล้ว
ใช่
ไม่ผิดพลาดเหมือนเดิมแล้วไม่ผิดแบบเดิมไม่ซ้ำสองแบบเดิมในเรื่องที่ไม่ดีแล้วเพราะฉะนั้นนะช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงระยะเวลาที่เราอยู่กับตัวเองให้มากแล้วก็ตั้งใจโฟกัสในสิ่งที่ดียิ่งถ้าเราเริ่มต้นดีเท่าไหร่มันก็จะต่อยอดดีมากขึ้นเท่านั้นค่ะติดกระดุมเม็ดแรกถูกต้องมันก็จะถูกต้องไปทั้งหมด
ค่ะ เสื้อคุณไม่มีกระดุมนี่
ไม่มีกระดุมค่ะ เพราะติดด้านหลัง
โอเคค่ะมาต่อกันในวันที่14เมษายนวันครอบครัว
ค่ะ
14เมษายนดาวอาทิตย์
อือฮึ
เดินเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศแล้วเป็นมหาอุดเราจะบอกว่าอาทิตย์เป็นมหาอุดเนี่ยนะสัมพันธ์กับเรื่องอะไรพันธุครอบครัวทรัพย์สินเงินทองต่างๆนานาแล้วอาทิตย์อยู่ยาวเป็น1เดือนเป็นมหาอุดอยู่1เดือนแสดงว่าตัวคุณเองเนี่ยมีในเรื่องของที่บ้านครอบครัวทรัพย์สินที่จะเริ่มที่จะทำที่จะเริ่มที่จะตกแต่งที่จะเริ่มที่จะปรับปรุงที่จะเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไม่แน่นะสงกรานต์ปีนี้คุณกลับไปที่บ้านไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมใครต่างๆนานาแล้วคุณมีความรู้สึกไอเดียปิ๊งไอเดียฉันอยากจะทำนู่นขยับนี่ขยายนี่ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อนู่นคือริเริ่มตั้งแต่ตอนนี้มันจะมีเรื่องแปลกๆเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพฤกษ์ถ้ายังไหวอยู่เราก็ต้องสู้จนตัวตายเลยแหละเพราะปีนี้นะการเงินของคุณจะดีมากๆเลยเราบอกงี้ดีกว่านะ
อืม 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 ลิต้าจะมีเทคนิคอะไรบอกนิดหนึ่งตอนปี 2018 นี่คือพศอะไร 2018 คือ 2561 เรื่องที่จะสำเร็จเรื่องที่จะพบในทางออกของปัญหาหรือว่าเรื่องที่มันจะ complete สมบูรณ์เนี่ยในช่วงระยะเวลานี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นคุณเริ่มต้นเมื่อตอนปี 2561 ค่ะ
ค่ะ
สิ่งนั้นจะได้รับการเยียวยา ลองคิดดู
กลับมารีไวท์ใหม่
กลับมาอีกทีหนึ่งแล้วการกลับมาครั้งนี้คือเป็นการต่อยอดเพื่อที่จะบอกว่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะคุณจัดการได้แล้วนะของริต้าคือรู้ด้วยว่าเรื่องอะไรคุณลองคิดของคุณดูว่าตอนปี 2561 เรื่องนั้นเป็นเรื่องอะไรเรื่องนั้นจะกลับมาอีกรอบนึงแล้วก็เรียบร้อยค่ะจัดการได้
ใช่เราจะบอกว่าเนี่ยคือโอกาสพิเศษพิมพยายามจะบอกว่าจังหวะนะจังหวะเนี่ยเริ่มจากวันที่14เมษาเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยวนกลับมาตั้งตระหง่าอยู่ในลัคนาเมษแล้วเป็นมหาอุดแล้วจังหวะโอกาสนี้เนี่ยอยู่ไป1เดือนเพราะฉะนั้นใน1เดือนนี้หลังจาก14เมษาไปจนถึง14พฤษภาคุณต้องริเริ่มที่จะทำคุณต้องคิดได้ออกแล้วอย่างที่คุณอ้อยบอกว่า
ต้องตั้งใจ
2561 เนี่ยคุณทำอะไรไว้ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นตอนนี้
มันจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
เราต้องทำให้สำเร็จแล้วมันสำเร็จในปีนี้เนี่ยแหละ
มันช่วงระยะเวลานี้ที่คุณจะต้องมีการจัดการค่ะเมษาพฤษภาเนี่ยจะจัดการ ไปจนถึงกรกฎาคม
นะเรามาต่อกันในวันที่18เมษายน18เมษายนดาวเกตดาวเกตเดินทวนเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะแล้วคุณรู้ไหมว่าดาวเกตเนี่ยนะพอเดินทวนเข็มมาอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตรทำให้ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่ามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกมันเป็นโอกาสที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นทางที่คุณรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแบบเป็นแนวเป็นอะไรออกมาให้คุณรู้สึกว่ามันต้องเดินมันต้องไปมันต้องทำเพราะฉะนั้นพิมพ์พยายามจะบอกว่าคุณตั้งสติให้พร้อมคุณตั้งมั่นในความมั่นใจให้ดีเลยแล้วคุณจงทำในสิ่งที่เขาเบิกทางให้คุณแล้ว
ค่ะ
คุณไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปซีเรียสว่าจริงเปล่าวะโอกาสมาจริงเปล่าวะผู้ใหญ่ให้มาจริงเปล่าวะอะไรอย่างนี้ไม่ต้องคิดแล้ว
ความคิดคุณจะเปลี่ยนมันจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้คุณเปลี่ยนความคิดคือไปตามนั้น go with the flow ไม่ต้องกังวล
คนอื่น เราจะบอกว่าคนอื่นอาจจะทำงานนี้แล้วไม่สำเร็จพอคุณมาทำมันสำเร็จมันร่ำรวยได้เพราะอะไรมันเป็นตาคุณมันเป็นทีคุณมันเป็นแนวของคุณแล้วมันเป็นจังหวะของคุณด้วยนะคะ มาต่อกันในวันที่30เมษายน
ค่ะ
ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณที่เดินเร็วชะมัดเลยเดินเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะแล้วเป็นมหาอุดดาวประจำตัวมีความยิ่งใหญ่หลัง30เมษาแล้วเป็นมหาอุดแบบนี้ดาวลาภะก็เป็นเกษตรด้วยทำให้ตัวคุณเนี่ยนะมีความยิ่งใหญ่มีสิ่งต่างๆที่ต้องบอกว่าการงานที่เคยติดขัดหลัง30เมษาหายไปเลยจากต้นเดือนมา1เมษาการงานยุ่งมากพอมา7เมษาขยุ่มเอาดาวอังคารเข้ามา
ยุ่งกว่าเดิมอีก
ยิ่งยุ่งเข้าไปอีกเลยฉันจะได้หยุดปะวะนู่นนี่นั่นต่างๆนานาพอหลังสงกรานต์มาก็ยังยุ่งอยู่ทำยังไงดีไม่ได้หยุด30เมษาคลี่คลายหมดทุกอย่างทุกอย่างโล่งไปหมดเลยงานการ
เริ่มเห็นเป็นรูปธรรม เริ่มเห็นเป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยเริ่มได้เงินเข้ากระเป๋าอีก
เริ่มดี คนที่ต้นเดือนรู้สึกแหมสะบัดบ๊อบใส่เราแหมว่า30เมษารู้สึกหันมายิ้มแย้ม
ไม่ฟังเราไงไม่ฟังเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ฟังตะโกนเท่าไหร่สุดคอก็ไม่ฟังแต่ตอนนี้โอหันมาเธอกระซิบกระซิบ
สะเก็ดแล้วเนี่ย
สะกิด
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยพอ 30 เมษายนอย่างนี้นะ
เมื่อก่อนสะกิดแล้วก็ อะไรไหนทำสิ แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะ
แหม ก็ต้องมีเขาเรียกว่า
ใช่ไหม
เป็นจังหวะที่ 30 เมษายนเนี่ยนะคุณเนี่ยจะได้รับการตอบรับกลับคืนมาจากสังคมที่คุณอยู่เพื่อนร่วมงานผู้ใหญ่หรือใครต่อใครเนี่ยเริ่มเห็นเราและเริ่มเห็นเราในสายตาและเริ่มรู้สึกว่าเรามีผลงานที่ดีมีสิ่งดีๆเริ่มรู้สึกจะมาแบบงงงิ้งอะไรกับคุณแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่1จนถึง29อาจจะรู้สึกเหงาๆเศร้าๆก็ไม่แปลกเราไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าเราต้องทำงานให้มันผ่านพ้นไปแต่30
หนังคนละม้วน
เมษายนเป็นต้นไปการงานก็จะเริ่มดีขึ้นอุปสรรคก็จะเริ่มหายไปการเงินการทองก็ปรับหมุน safe zone ออกไปก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดีหมดทุกอย่างเลยการเงินก็หมุนคล่องหมุนลื่นทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นส่วนเรื่องความรักก็สดใสตั้งแต่สงกรานต์และเพราะว่าได้ไปเที่ยวได้ไปพักผ่อนได้ไปใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่ร่วมกันแต่พิมพ์จะบอกเคล็ดลับนิดนึงว่าปีนี้เนี่ยนะคุณพฤกษ์คุณรู้ไหมว่าพฤหัสเดินแบบนี้แล้วพอกรกฎาเนี่ยดาวมฤตยูเข้ามาทับตัวคุณบางคนกลัวมากบางคนกลัวสุดๆแต่พิมพ์จะบอกว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมฤตยูเข้ามาทำให้ชีวิตคุณเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีอะไรที่เข้ามาแบบชนิดฉับพลัน โอกาสพิเศษที่เข้ามา
เข็มขัดสั้น
ใช่จังหวะนี้บางคนอยู่ดีได้งานต่างประเทศต้องบินด่วนต้องไปหรือบางคนได้โอกาสพิเศษจากผู้หลักผู้ใหญ่บางคนอยู่ดีๆตอนนี้กำลังพลิกฟื้นเรื่องธุรกิจพอหลัง7กรกฎาคมคุณได้ลูกค้าใหญ่ที่ต้องแบบ take care เขาหรือได้เงินจากเขาเป็นมูลค่ามหาศาล
เอาเป็นว่าช่วงนี้คือเป็นช่วงเปิดรับทุกๆสิ่งที่เข้ามาในชีวิตในเดือนนี้จะสังเกตว่าทุกๆอย่างไม่ใช่ว่าไม่ดีทุกอย่างดีหมดแต่เพียงแต่ว่าณช่วงระยะเวลาแรกๆเราอาจจะแบบหงุดหงิดหน่อยหรือว่าคุยอะไรไปแล้วคนไม่ค่อยจะให้ความสนใจเท่าไหร่แต่ว่าไม่เป็นไรก็คือมีงานที่เราจะต้องโฟกัสเพราะฉะนั้นเราก็โฟกัสไปในเรื่องงานสิ้นเดือนเดี๋ยวเราก็จะเห็นเองว่าสิ่งที่เราทำไปมันได้รับผลตอบแทนที่ดีณช่วงเวลานี้ถ้าใครจะมูถ้าใครต้องการเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจริต้าซึ่งเป็นทีมพฤษภเหมือนกันเนี่ยค่ะประกวดนางงามเพิ่งจะได้มา2รางวัลซึ่งมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของดาวศุกร์และดาวพฤหัสดาวศุกร์เป็นลูกรักของดาวพฤหัสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
@ritastarconnect ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดแล้วก็เป็นคนในครอบครัวเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันมาตลอดเราก็เลยมีสิ่งดีๆมาบอกคุณแบบนี้ให้ไม่เคยขาดเลยค่ะถ้าใครยัง
อ้อนไปอ้อนไป
อ้อนไปไงพวกเดียวกันไงพวกเดียวกัน
อ้อนไป นะ
ดาวศุกร์เหมือนกันไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ
ค่ะ
ขอเชิญเลยค่ะเพราะว่าช่วงระยะเวลานี้สำคัญมากเราจะต้องดูแลกันไปไม่ห่างใช่ไหมคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ